สวัสดีครับ วันนี้สีมาเอาวาวลงให้มึงนะครับ หลังจากผมเรียน ผมปล่อยไปเมื่อกี้นี่ประมาณสามสิบนาทีครับเรียนเนาะ ครับ บาดนี้ก็ว่าเสียวลงครับเนาะ ครับ นี่ครับ จุฬาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรครับ ครับ ว่าเสียวลงครับบานนี้ ครับ เดี๋ยวมาเมืองกันครับ ครับ หลังจากเรียน ไปไปได้สักพักแล้วครับ ก็ถือว่าผ่านแล้วครับเนาะตัวนี้ เดี๋ยวผมเสียวลงให้มึงนะครับบาทนี้ ดึงลงนี้เลยครับ ครับ ภาพรวมก็โอเคครับ ตัวนี้สูตรเปิดช่องนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรครับ <coughs> ส่งให้ พี่น้องทางจังหวัดนครปฐมครับ สำหรับคนที่สนอกสนใจอยากได้ไปแลนนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดนอกรอบให้ครับ ตัวนี้ก็ล่องเทื่อเดียวขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้มื้อนี้ลมบ่ได้เปลี่ยนทิศนะครับ นี่ลมบ่ได้เปลี่ยนทิศนะครับลมตามปกตินะครับ ที่เราเคยเรียนกันสู่มือครับ สู่เว้นแต่ก่อนเนาะครับเนาะตอนนี้ ลมก็ โอเคครับก็ถือว่าเรียนว่าได้ครับลองว่าได้ครับ ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะสาวให้มึงนะครับ โอ้ลมแห้งครับ ลม นี่ก็กำลัง เซินเซลหาลมนะครับนี่ ครับ ตอนนี้ก็บ่สูงมาได้ครับ เรียนลมเบาครับ นี่นะครับ ทางอุบลก็จัดได้เด้อครับ <laughs> เป็นโตครับจังหน่อย ครับ ปล่อยไปเบิดขึ้นกับบ่ลงนะครับผมว่าคันลมแบบนี้ <laughs> แต่ก็บ่ได้ปล่อยไปครับพอดีเดี๋ยวลมมันก็จะเบิดครับมันก็จะมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละครับบานนี้ก็จะกลายเป็นลมเปลี่ยนทิศครับบานนี้ ครับเราก็ต้องหาโอกาสมุมหมอเนาะเวลามุมหมอครับในการลองวาล์วครับวาล์วใหม่ ครับ นะครับ นี่ก็เริ่มแซวอยากจะล่มแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ไผ่กกยูค่านี่แหละครับความสูงเนาะ แต่ตัวนี้ก็เป็นวาล์วประมาณแบบว่าบ่ปีกแข็งนะครับ ก็แต่แต่ก็จะบ่แม่นปีกอ่อนครับปีกพอดีครับ สามารถเล่นลมฮ้อนได้ครับดวงนี้ ครับ หรือวาล์ว นี่ครับ หรือวาล์วเล่นลมเบาครับ แต่ลมแห้งแล้วเราก็จะไปเรียนเนาะครับเนาะมันสิเสียครับ ตัวนี้พี่น้องเพิ่นกะ กำชับมาเลยเอาแบบขึ้นง่ายๆครับผมก็จัดให้เอาแบบให้มันขึ้นง่ายๆแหละเนาะครับเนาะให้ถูกใจโลดครับ ครับ บ่ต้องไปแต่งหยังให้มันยากนะครับนี่ครับ นะครับ นักรบย่อมมีบาดแผลครับ ครับ นี่ครับ สำหรับวาล์วตัวนี้นี่ข้างหลังจะเป็นสีบอลนะครับโค้งดำครับ นี่นะครับ สีบอลโค้งดำนะครับ การเก็บงานครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ที่เป็นลายทหารนะครับ สีสันข้างหน้าจะเป็นลายทหารนะครับ นี่ครับ ครับ สำหรับใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ เป็นขวัญกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลนี้ด้วยครับ ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะครับเนาะเอาพ่อได้ มึงเนี่ยแง่งกันมึงเนาะครับเนาะ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ